กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการคลายทุกข์ด้วยธรรมะแบบสบายสบายสไตล์พุทธสถานคลายทุกข์ทันใจ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ดำเนินรายการโดยดิฉันดร.ปางธาราไพรนราพงษ์พุทธ จิตอาสาพุทธสถานคลายทุกข์ คลิปนี้ได้เชิญผู้มาปฏิบัติธรรมถือศีลแปด มาเล่าประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรม และประโยชน์ที่ได้รับ เพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับผู้ที่กำลังประสบปัญหาชีวิต และยังหาทางออกไม่ได้ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแขกรับเชิญได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวเองนะคะว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อจิรวรรณเสียนจอหอวิทนี่ค่ะ
มาจากที่ไหนเอ่ย
แคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนีย
เออค่ะ เดินทางไกลเลยนะ
ค่ะ
ข้ามทวีปเลย
ข้ามทวีปเลย
รู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ก็คงจะเหมือนทั่วๆไปก็คือคลิปเด้งขึ้นมา
อ่าฮะ
เป็นคนที่ชอบดู
ดู
คลิป
ธรรมะใช่ไหมฮะ
ธรรมะ ค่ะธรรมะแล้วจู่ๆคลิปนี้ก็เด้งขึ้นมาแล้วก็
คลิปของพุทธสถานนี่นะ
พุทธสถานนะคะเจอแม่วันน่ารักน่าเอ็นดู
อ่าฮะกำลังทำอะไรก็ไม่รู้
ค่ะค่ะก็ดูน่าเอ็นดูดีค่ะเราก็แปลกใจแต่ก็
<laughs> อ่าฮะ
คือยังไงอะคะยังไม่ค่อยแน่ใจ
ยังสงสัยนะว่าคืออะไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ ความสงสัยมีเยอะค่ะเพราะว่า
แล้วไงต่อ
ก็ สักประมาณ2อาทิตย์มั้งคะไปทำงานที่เม็กซิโกก็เลยไปเปิดคลิปดู
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เห็นแม่วันสื่อเด็กๆน่ารักเราก็ไม่แน่ใจก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีก็
ค่ะ อ่าฮะ
เปิดคลิป ตอนที่สื่อเนี่ยคือได้ยินเสียงหลวงพ่อเป็นเสียงที่ มีความ
สะดุดหูอะ
สะดุดหูค่ะ
แต่ไม่เห็นตัวตนอะ
ไม่เห็นค่ะเห็นแต่ภาพของแม่วัน
อือฮึ อือฮึ
แล้วใน เด็กอยู่ในร่างของแม่วันแล้วก็จะเป็นในลักษณะที่หลวงพ่อมีเมตตามาก
ค่ะ อ่าฮะ
เสียงสะดุดหู
อ่าฮะ
เราก็เลยไปหาคลิปที่หลวงพ่อเทศน์ตอนเช้า
อ่าค่ะ
ท่านให้ ท่านเทศน์ดีค่ะสาระดีเราก็เริ่มติดตาม
อือฮึ
ก็เริ่มดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนคิดว่าเอจะใช่หรือเปล่าก็ยังไม่ 100%
อ่าเริ่ม เอแล้ว
เริ่ม A เริ่ม A แล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็เริ่ม A แล้วก็จะมี B มาก็คือ
อ่า
because
because
เรามีปัญหา
ค่ะ
ค่ะก็
แล้วบินมาเลยไหม ข้ามประเทศ
ยังค่ะยังค่ะใช้เวลา2เดือนเป็นคน
อืม ในการไตร่ตรองใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นคนที่ชอบฟังชอบดูแต่ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยเชื่อถ้าจะไม่เจอกับตัวเองค่ะ
นี่ก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆใช่ไหมคะ
ก็สอง
นานเท่าไหร่ถึงเปลี่ยนใจที่ไม่เชื่อแล้วอยากติดตาม
จริงๆแล้ว2อาทิตย์ให้หลังเนี่ยคือดูแล้วก็ดูคลิปที่หลวงพ่อสอน
อือฮึ
ท่านสอนดีตอนเช้าสอนมีสาระ
อือฮึ
สอนในเรื่องปัจจุบันที่เกิดขึ้นทุกวันของทุกคน
ค่ะ
เราก็เริ่มเอ๊ะหลวงพ่อองค์นี้เทศน์ดี
อือฮึ
ก็เริ่มติดตามแล้ว พอสัก2เดือนเดือนหนึ่งเราก็เริ่มคุยกับสามีแล้วว่าอยากกลับเมืองไทยนะเราอยากไปตรงนี้เราอยาก
อือฮึ
meditation อยากทำโน่นทำนี่
ค่ะ
พอ2เดือนคุณสามีซื้อตั๋วให้ก็เลย
มาเลยเนาะ
มาเลยค่ะ
มาครั้งแรกทำอะไรบ้าง
ก็มาวันแรกนี่วันที่19
อือฮึ
เอ๊ยวันที่18มกรา
18 มกรา 66 นะ
ค่ะ 18 ค่ะ
อือฮึ
ก็พอรุ่งเช้าวันที่19เราก็บอกที่บ้านเลยช่วยพามาที่นี่หน่อย
อือฮึ
เราไม่รู้จัก
ค่ะ
ที่นี่ก็เลยอะพี่ชายพามาแล้วมาดูก็สื่อ
อือฮึ สื่อกรรมพบอะไรบ้าง
กรรม ก็ยุ่งเกี่ยวกับ
ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งก็มีวิญญาณเด็ก2คนตามใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ก็ส่งปัญหาก็คือลูกๆไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่
อือฮึ
ลูกๆที่อยู่ที่บ้านไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็เรากับสามีก็เริ่มบางครั้งไม่ค่อยจะลงรอยกัน
อ่า
เรื่องไม่เป็นเรื่อง
ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องมาที่นี่ก็คือเรื่องของครอบครัว
ค่ะ
ไม่ลงรอยกันลูกไม่เชื่อฟัง
ค่ะแล้ว ค่ะ
รวมทั้งเรื่องสุขภาพด้วยไหม
สุขภาพด้วยค่ะเป็นคนที่ทานยานอนหลับมาเป็นปี
อือฮึ
ไม่ค่อยนอนไม่ค่อยหลับแล้วเป็นไมเกรน
ไมเกรนด้วย
ค่ะแล้วเป็นคนที่น้อยใจนิดๆ
muscle pain ด้วย
<chuckles>
muscle pain ด้วยใช่ ไหม
Muscle pain ค่ะแล้วก็คุณสามีก็ไปผ่าหัวเข่า
อือฮึ
แล้วก็คือสุขภาพทั้ง
คล้ายๆเหมือนในคลิปใช่ไหมสงสัย
ค่ะค่ะ
<laughs> ก็เลยต้องมาพิสูจน์ด้วยเสร็จแล้วพอมาถึงเทวดาเจอว่ามีวิญญาณเด็ก2คนที่เราเคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งใช่ไหมแล้วเทวดาได้บอกไหมคะว่าเป็นเหตุที่ทำให้เราเจอปัญหาแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะท่านก็บอกว่าอ๋อเป็นเหตุแบบนี้
อือฮึ
อย่างงี้ก็เลยเราก็เริ่มก็ยังเอะใจนิดๆยังเอะใจนิดๆคือเป็นคนที่เชื่อ
อือฮึ ยังเอะใจนะ เป็นไปได้ไงเนี่ย muscle pain
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ปวดตามร่างกายมาตั้งนานไมเกรนเงี้ย
แต่ก็อยากจะลองก็คืออะเราก็ฟังอะค่ะก็คือพอสื่อเสร็จเราก็กลับไปซื้อของซื้ออะไรตามที่เขาต้องการค่ะที่
อยากจะลอง อ่าฮะ ที่เขาร้องขอมา น้องเขาร้องขอ
เทวดา น้อยเนี่ยเขาร้องขอมา
เออ
แล้วก็เลยไปซื้อของไปเตรียมมาพออีก2วันก็มา
ค่ะ
ค่ะ
มาแล้วบวชเลยนะ
บวชเลยค่ะ
กี่วันคะ
30วันตามสัญญาค่ะ
30วัน อยู่ต่างประเทศเคยบวชไหม
เคยเหมือนกับไปรับศีลบ้างอะไรบ้าง
อยู่แบบลำบากอย่างเงี้ยอยู่ไหม
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะสบายมากเลยค่ะที่โน่นน้ำร้อนน้ำเย็นทุกอย่าง
<laughs> ทรหดอดทนเลยที่นี่
โอ้ที่นี่
<laughs> ใครผ่านได้นี่สุดยอดเลย
โลก ถ้าใครผ่านได้ยอดมนุษย์ค่ะคือร้อนมากแล้วทุกคน
ใช่ใช่ไหมคะ
background จะมีเป็นพวกเต็นท์พวกอะไรทุกคนมาคือ
อ่าฮะ มันเหมือนกับเรามาฝึกได้นะ หลายอย่างได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ฝึกความอดทนของตัวเอง
อดทนด้วย
ฝึกว่า ตัวตนของตัวเองด้วย
ใช่
เพราะบางครั้งเรามีตัวตนเยอะ
ใช่ โอ้ยิ่งแบบทำงานต่างประเทศเนาะ
<chuckles> ค่ะ
อากาศก็เย็นแล้วมาเจออากาศร้อน
ใช่ค่ะ
แหมต้องมานอนอะไรก็ไม่รู้เข้าห้องน้ำ
นอนพื้นค่ะ นอนเต็นท์ค่ะ กลางถนนฝนตกช่วยกันหอบเต็นท์ค่ะ
<chuckles>
คือมีความรู้สึกว่าพอมาอยู่แล้วเนี่ย คนที่อยู่ด้วยกันช่วยเหลือกัน
อือฮึ
จริง คือร้อยพ่อพันแม่เรามาจากต่างที่
อือฮึ ค่ะ
ต่างสถานที่
อือฮะ
แล้วทุกอย่างก็จะไม่เหมือนกัน ความเคยชิน ความคุ้นเคยก็ไม่เหมือนกัน
มีความต่างกัน
แต่พอมาอยู่แล้วทุกคนก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้าหากัน อย่างเช่น เราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบตรงๆนิดหนึ่งคือไม่มีตรงกลางจะมีขาวกับดำ
อะฮะ อือฮึ
ถ้าอะไรไม่ถูกต้องก็จะพูด แต่อยู่ที่นี่เราต้องเข้าใจกันและ
ต้องปรับตัวใช่ไหมคะ
ต้องปรับตัวแล้วก็ เราอยู่ด้วยกัน เราต้องเรียนรู้ว่าเราจะอยู่กันยังไง
อือฮึแล้วได้สวดมนต์วันละกี่เวลาคะที่เนี่ย
สวดมนต์วันละ 5 เวลาตื่นตั้งแต่ตี
5 เวลา
3
เออ
ถ้าใครที่ลงครัวต้องตื่นตี 2
พอมาสวดมนต์แล้วทำอะไรอีก
แต่ก็ สวดมนต์ตอนเช้าทำสมาธิคือตอนแรกนี่นั่งสมาธิไม่ได้เลยไม่เป็นเลย
ทำสมาธิจงกรม อือฮึ อือฮึ
แม่วันที่เป็นร่างสื่อเนี่ยก็จะบอกว่า ถ้าไม่ได้ก็เดินจงกรม
อือฮึ
เพราะเดินจงกรมเราจะได้หลายๆอย่าง
พอ
แล้วก็เริ่มหัด
แล้วที่สำคัญตอนเช้าเราได้ฟังหลวงพ่อท่านแสดงธรรมด้วยใช่ไหมล่ะ
เป็นอะไรที่แบบ ภาษาอังกฤษก็คือ amazing
Amazing มาก
amazing You're not gonna believe it if
อือฮึ
you don't come here you're not gonna believe it what you get
อืม อือฮึ
คือหลวงพ่อเนี่ยเหมือนจะรู้ว่าคืนเนี้ยวันเนี้ยเราทำอะไร เราทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ลูกๆของท่านเนี่ยนะ
เรา ใช่ลูกๆของท่านเนี่ย
อา
แล้วอะไรที่เราติดขัด
อือฮึ
พอรุ่งเช้าเนี่ย หลวงพ่อก็จะเริ่มละ ให้รับศีลรับพรเสร็จแล้วก็จะเริ่มเทศน์ว่าอันนี้เป็นอย่างนี้ ซึ่งทุกคนจะหันมามองหน้ากันว่า
รู้ได้ไง
หลวงพ่อพูดถึงเราหรือเปล่านะ
<laughs>
เอ๊ะ หลวงพ่อพูดถึงเราหรือเปล่าเมื่อคืนนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ
ก็เซอร์ไพรส์นะเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากเลยเนาะ
เหมือนกับ เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์มาก แล้วเป็นอะไรที่แบบไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้
จะเจอ
พอเราคิดแล้วท่านรู้
อือฮึซึ่งตัวเองก็เคยผ่านครูบาอาจารย์มาเยอะใช่ไหมล่ะ
มีค่ะมีครูบาอาจารย์เยอะ
อา แล้วก็มาได้ครูบาอาจารย์คนใหม่แต่ว่า
ค่ะ ก็ยังไม่ลืมคนเก่านะคะ
Amazing มาก
<chuckles>
<laughs>
ก็สิ่งที่ดีๆก็ยังนับถืออยู่แต่ว่า
เราสามารถที่จะมีครูบาอาจารย์ได้เยอะนะ
ค่ะ มาที่นี่แล้วถึงจะรู้ว่าอะไรที่เราไม่เชื่อ
อือฮึ
อะไรที่เราคิดว่าโอ๊ยใช่ใช่จริงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วคุณจะรู้เองว่า คุณมาที่เนี่ย คุณจะรู้ด้วยตัวเอง
อือฮึ มีความสุขไหมคะได้มาที่นี่
มากค่ะ
มากเลยนะ
จะพูดเสมอว่านี่คือบ้าน
อือฮึ
บ้านที่ เมื่อเช้านี้ก็จะบอกกับเพื่อนว่าเนี่ยไม่เหมือนบ้านเราเลยนะแล้วมาเอะใจว่าอ้าวบ้านเราบ้านหลังนี้เหรอหรือบ้านหลังโน้นแต่ความรู้สึกคือบ้านหลัง
บ้านจิตวิญญาณบ้านแห่งจิตวิญญาณนะ
ค่ะ แล้วหลวงพ่อก็เหมือนพ่อ
อือฮึ
พ่อที่ เมตตา
อือฮึ
กับทุกๆคน
จะกลับแล้ววันเนี้ยเป็นไงบ้างสุขภาพ
สุขภาพ อ่าโอ้โฮ คนไทยเขาบอกว่าอะไรคะเตะปี๊บดังใช่ไหมเตะปี๊บดังเปี้ยงๆเลย
แต่ปิ๊บดังเลย
<chuckles> คือแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
อือฮึ
ขาไม่เจ็บ
อือฮึ
แล้วสุขภาพจิตที่สำคัญคือสุขภาพจิตดีขึ้นมากและเป็นคนที่
อือฮึ
ตัดสินใจได้เร็วขึ้นไม
เร็วขึ้น่
นอย
ไม่หน่อยมีสมาธิมากขึ้น
ไม่นอย มีสมาธิมากขึ้น
concentrate มีความ concentrate ในสิ่งที่เราจะทำมากขึ้นใช่ไหมโอเค
ค่ะ ค่ะ สามีคุยกับสามีสามีบอกว่าเออยูมีความรู้สึกยูเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะ คือเขาก็แปลกใจในสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลง
เวลาเรา call ไปหาเขาอะใช่ไหมล่ะอือฮึ
ใช่ค่ะแล้วลูกๆก็จะแบบดีใจมากเลยเขาก็จะบอกว่าหม่ามี้ you ฟังเสียง you happy นะ you อยู่ได้นะนานๆคือเขาก็ดีใจกับเรา
อือฮึ กับเรานะ
ซึ่งอันนี้เราต้องขอบคุณทั้งสามีแล้วก็ทั้งลูก
ที่ให้เรามา
ใช่ที่ให้เรามาแล้วจริงๆแล้วเขาก็ผลักดันให้เรามาด้วย
อือฮึ
ก็คือไม่ยื้อค่ะ
รู้สึกดีมากเลยสำหรับชีวิตเรามีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ถ้าจะฝากทางท่านผู้ชมทางบ้านก็คือ ถ้าท่านยังไม่เชื่ออะไรไม่เป็นไร
อือฮึ
มาสัมผัสด้วยตัวเอง
ค่ะ
แล้วทุกคนจะรู้ว่าที่นี่เป็นยังไง
อือฮึ
มันไม่ใช่โรงแรม5ดาว
ค่ะ
แต่มันเป็นอะไรที่แบบมากกว่านั้น
นี่เขาเรียกโรงแรมพันดาว
<chuckles> พันดาวค่ะ
<laughs>
คือสว่างเลย
สว่างเลย นะ
ความรักความเมตตาจากหลวงพ่อ
อือฮึ
นะคะแล้วก็เพื่อนๆที่มา
มา มาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะ
มาอยู่ร่วมกันเนี่ย คือเราช่วยเหลือกัน
อือฮึ
บางครั้งมันก็มีบ้างหนักนิดเบาหน่อยแต่มันเป็นอะไรที่ดีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเวลาคนหนึ่งทุกข์คนหนึ่งก็จะคอยปลอบใจเหมือนกันว่าเออลองอย่างงี้สิอย่างงั้นสิเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราไม่ได้ทุกข์คนเดียว
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คือทุกคนเป็นหมด อย่าคิดว่าเราเป็นคนที่ทุกข์คนเดียวในโลกลำบากที่สุดในโลก
ค่ะ
จริงๆแล้วทุกคนมีแต่ มาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อสอน
อือฮึ
หลวงพ่อให้สติให้ปัญญา
อืม ค่ะ
นะคะ ให้มากกว่านั้น แต่คุณจะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะสำหรับแขกรับเชิญพิเศษพิเศษ บินตรงมาจาก USA
ค่ะ
<laughs> ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะให้มีความสุข
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ทั้งทางโลกทางธรรมค่ะ ขอบคุณอาแอลค่ะ
สาธุค่ะสาธุ
เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมได้ฟังเรื่องเล่าของนักปฏิบัติธรรมที่เดินทางมาจากอเมริกานะคะนะตั้งใจมาปฏิบัติธรรมที่นี่ เดิมก็ไม่เชื่อนะ แล้วก็พอมาอยู่ที่นี่30 วันนะชีวิตเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ มาพิสูจน์ดู สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะวิเคราะห์เรื่องของความเจ็บป่วย ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังนิดนึงนะคะว่า คุณจิรวรรณเนี่ย <coughs> จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คือไมเกรนนะ นอนไม่หลับแล้วก็ปวดเมื่อยตามตัว ทีนี้ต้องนำเรียนท่านผู้ชมทางบ้านให้ทราบก่อนว่า เรื่องของการแพทย์ในโลกใบนี้มันมีหลายศาสตร์ นะมันมีหลายวิธี นะแต่คนส่วนใหญ่ก็จะรู้แค่การแพทย์แผนปัจจุบันนะซึ่งอยู่ตามโรงพยาบาล ซึ่งตัวนี้จะมาจากทางยุโรป แต่จริงๆแล้วในสังคมอ่ะมันจะมีการแพทย์แผนไทยนะซึ่งเป็นการแพทย์ของคนไทยอ่ะ พวกนี้เขาก็จะมีลักษณะคือใช้พวกสมุนไพรเป็นยานะคะใช้กระบวนการวิเคราะห์โรคก็คือดูธาตุนะ หรือมันจะมีการแพทย์ทางเลือกนะซึ่งมาจากจีนบ้างเนี่ย เช่นการฝังเข็มเนี่ยหรือว่าการใช้อาหารรักษาโรคพวกแมคโครไบโอติกพวกนี้ มันก็จะมีวิธีการรักษาโรคอีกแบบหนึ่งต่างกันไป หรือแม้กระทั่งการแพทย์พื้นบ้านไทยอย่างเงี้ย นะอย่างเช่นในเรื่องของการใช้น้ำมนต์พวกนี้ หรือการแพทย์ตามความเชื่อของศาสนานั้นๆเนี่ยมันมีเยอะแยะ นะเพียงแต่ว่าคนไม่รู้อะนะทีนี้ในส่วนของคุณจิรวรรณเนี่ย ที่เขาเป็นไมเกรน insomnia คือนอนไม่หลับเนี่ยนะ muscle pain ปวดเมื่อยตามตัวเนี่ย เขาก็เข้าสู่กระบวนการรักษาโรคแบบแพทย์แผนปัจจุบันนะเพราะว่าคนยุโรปอ่ะเขาจะรู้เรื่องของการแพทย์แผนปัจจุบันเยอะแต่มันไม่หายไง นะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเขาเชื่อในเรื่องของ โรคที่มันเกิดจากกรรมเพราะว่าเขาก็ศึกษาพุทธศาสนามาพอควรนะ เชื่อว่าโรคเกิดจากวิญญาณได้ด้วยเนี่ยก็เลยเป็นเหตุทำให้มาพิสูจน์ที่นี่นะซึ่งโรคที่เกิดจากกรรมเนี่ยถามว่ามีจริงไหมมีแต่มันจะไปอยู่ในตำราของการแพทย์ในพระพุทธศาสนานะคะ แต่ถ้าคนไหนไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกอ่ะ ก็จะปฏิเสธว่าการ เจ็บป่วยที่เกิดจากกรรมเนี่ยมันไม่มีหรอกจากวิญญาณไม่มีนะ แต่ถ้าเราศึกษาการแพทย์เยอะๆเราจะรู้เลยว่ามันมีนะโดยเฉพาะตำราพระไตรปิฎกเนี่ยถือว่าเป็นตำราที่มีความเที่ยงตรงมากที่สุดนะคะ นะจากพระไตรปิฎกเล่มที่21ข้อ87เนี่ยปุตตสูตรเนี่ยบอกไว้เลยว่าความเจ็บป่วยเนี่ยมันมาจากกรรมด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้ อาการป่วยของคุณจีรวรรณเนี่ยถ้าเราตั้งข้อสังเกตเราก็จะเห็นว่าพอเขาไปรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันมันไม่หายใช่ไหมล่ะเขาก็เลยมาที่นี่ เขาก็มาสื่อกรรมนะก็เคยนำเรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่า กระบวนการสื่อกรรมเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งนะที่เขานำมาค้นหา สาเหตุของความทุกข์ของผู้มาสื่อกรรมนะ โดยใช้คุณสมบัติของเทวดาเนี่ยความพิเศษของเทวดาเนี่ย มาค้นหา สาเหตุให้เรา ถามว่าเทวดามีจริงไหมมี นะในพระไตรปิฎกบอกว่ามีและคนที่เขาปฏิบัติ สมาธิขั้นสูงได้เขาจะสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้ โดยเขาอาศัยเทวดาเนี่ยมาผ่านร่างมนุษย์ ที่มีศีลและมีสมาธิ ทีนี้ในขณะที่เทวดาเขามาผ่านร่างหรือที่เรียกว่าร่างทรงเนี่ยเขาก็จะสามารถเห็นปัญหาของคนที่ไปสื่อกรรมได้ เพราะเขามีความเป็นทิพย์คือตาทิพย์หูทิพย์ ใช่ไหมคะ ทีนี้ ไอ้โรคเกิดจากกรรมเนี่ย มันไม่สามารถจับต้องสัมผัสได้ด้วยเครื่อง CT สแกนแต่มันสามารถค้นพบได้ด้วยความเป็นทิพย์ของเทวดา มันก็เลยนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ตรงเหตุ นะนั่นก็คือต้องปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระถือศีล นะการสวดมนต์ไหว้พระถือศีลหรือการดื่มน้ำมนต์ของหลวงพ่อทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน พุทธสถานเนี่ยมันเป็นกระบวนการ ไล่พลังงานเสียออกไปจากตัวของคุณจิรวรรณพลังงานเสียตรงนั้นก็คือพลังงานของดวงวิญญาณเด็กสองคนนะคะ เขาก็ทำทุกวันทุกวันวันละ5 เวลา ทีนี้พอพลังงานเสียที่ทำให้เขาปวดเมื่อยตามตัวมันออกไปอ่ะอาการตรงนั้นมันก็เลยหายไง เนี่ยเขาเรียกว่าการแก้ที่ตรงเหตุ นะแต่ถ้าคนไหนยังมัวกินแต่ยาแผนปัจจุบันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันจะเกิดอาการข้างเคียง เพราะว่าเราแก้ไม่ตรงเหตุเนี่ยหมอเขาต้องเพิ่มยาให้เราไปเรื่อยๆเพื่อระงับอาการปวด แต่เหตุของความเจ็บป่วยของคุณจิรวรรณมันมาจากวิญญาณไงมันมาจากพลังไม่ดีใช่ไหมล่ะคุณจะไปเอายาเคมีมาจัดการไม่ได้ ทีนี้ด้วยความที่ว่าแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ศึกษาโรคกรรมเขาก็อัดยาให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งต้องไปเปลี่ยนยา นะแต่ก่อนอาจจะให้แค่ยากลุ่มแก้ปวดแบบ อ่อนๆน่ะ นะพาราอะไรประมาณนี้ พอนานไปเขาก็เพิ่มเป็นพวกอินโดซิตบูเฟนอย่างเงี้ยรวมไปถึงยานอนหลับด้วย แล้วอย่าลืมนะว่าไอ้กลุ่มยาแก้ปวดบางตัวน่ะอย่างเช่นกลุ่มของบูเฟนเนี่ย นะซึ่งเป็นยาแก้ปวดอย่างแรงเนี่ยแต่ก็น้อยกว่ามอร์ฟีนนะ หรืออินโดซิตเนี่ย มันกินไปนานๆกระเพาะมันจะทะลุ นะ ทีนี้ พอกระเพาะทะลุถามว่าเกิดปัญหาใหญ่ไหมใหญ่ ต้องผ่าตัดอ่ะ ใช่ไหมแทนที่เราปวดเมื่อยตามตัวแล้วเราแก้ปัญหาให้ตรงจุดอ่ะ มาเอาวิญญาณออกไปในการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม เราไม่ทำเพราะเราไม่รู้ไง ก็ไปกินยาไปเรื่อยๆเรื่อยๆกระเพาะทะลุโอ้ยไปผ่าตัดในโรงพยาบาลหนักไปอีกเห็นไหมคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็อยากจะอธิบายสั้นๆว่า แก้ปัญหาให้ตรงจุดดีที่สุด นะแล้วจะแก้ปัญหาให้ตรงจุดได้ไงท่านต้องเปิดใจที่จะรับฟังองค์ความรู้ตัวใหม่นะไม่ใช่ไปผูกใจอยู่กับการแพทย์ตัวใดตัวหนึ่ง นะเพราะการแพทย์มันมีเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะ ท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพคล้ายๆคุณจิรวรรณน่ะ รักษามายังไงก็ไม่หายไม่ว่าจะเป็นไมเกรนปวดเมื่อยตามตัว นอนไม่หลับพวกนี้ ลองเปลี่ยนวิธีการรักษาใหม่นะ ท่านอาจจะพบ แนวทางที่ดีในการแก้ปัญหาสุขภาพรวมทั้ง ท่านอาจจะได้สิ่งดีๆมากกว่านั้นก็คือธรรมะ นะ ถ้าเรามีธรรมะเราอยู่ที่ไหนเราก็สบายนะแม้แต่กระทั่งการเกิดในภพชาติต่อไปเราก็จะสบายนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะ ท่านใดชอบคลิปนะคะของพุทธสถานคลายทุกข์ทันใจทุกคลิปเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อที่จะให้เราได้มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็เผยแผ่สิ่งดีๆไปยัง พี่น้องประชาชนทั้งในประเทศและทั่วโลกนะคะขอกราบสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย